แยกออกมั้ย คนไหนเอลิเซีย แพทริเซียสำเนาถูกต้อง แม่ลูกเหมือนยังกับแฝด มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาทำให้แฟนคลับสมาชิกบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ของคู่สามีภรรยาแพทริเซียกู๊ดและโน้ตวิเศษและลูกสาวตัวน้อยน้องเอลิเซียต้องยิ้มแก้มปริกันอีกแล้ว เมื่อล่าสุดคุณยายปิยปิดหรือคุณแม่ของแพทริเซียกู๊ดได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมพอนุทิกูดอวดภาพถ่าย exclusive เวอร์เปรียบเทียบความเหมือนประหนึ่งฝาแฝดระหว่างน้องเอลิเซียและแพทริเซียในช่วงเวลาที่ทั้งสองสาวมีอายุใกล้เคียงกัน พร้อมกันนั้นคุณยายปิยนุชยังได้ระบุแคปชั่นการันตีความไปด้วยว่าเอลิเซียกับหมามีก็คล้ายกันอยู่นะ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปไม่นานก็ทำเอาทั้งแฟนคลับทั้งเพื่อนพ้องคนสนิทเข้ามาร่วมกดไลค์ให้กับความเหมือนและความน่ารักของทั้งคู่อย่างล้นหลาม แถมหลายๆ คนก็ยังอดแซวไม่ได้ด้วยว่านอกจากหน้าตาจะเหมือนกันแล้วความจ้ำม่ำหน้าฟัดน้องเอลิเซียและแพทริเซียก็ยังถอดแบบกันมาแป๊ะๆทุกสัดส่วนเลยด้วย อี